โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำนะ เอาเป็นว่าเช้านี้ตื่นมานะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรจริงๆนะ เลยเข้ากลุ่มมานึกในใจว่าเกมแรกที่เห็นจะเล่นเกมนั้นนะ <laughs> ก็ดูความที่มันแบบมาค้างไม่อยู่นะ เออ มาเลยนะ Gladiator's Glory นะ เอาเป็นว่าตามนี้เลยแล้วกัน ขอจัดเลยแล้วกันสำหรับเกม Gladiator นะ ลุงเรียกเกมนี้ว่าเกมสปาร์ตันนะ เอาเป็นว่าเช้านี้ขอจัดเกมนี้ตามในกลุ่มเลยแล้วกันนะอ่ะไหนๆก็เข้ามาในกลุ่มแล้วพาไปดูในกลุ่มสักนิดนึงนะ ในกลุ่มยังมีเวลา Lucky Time นะ อันนี้ของกลางคืนเมื่อคืนนะ ที่ผ่านมานะ Lucky Time จะมีวันหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก รอบแล้วแต่ช่วงเวลาที่แจ้งนะ แต่ก็แจ้งประจำทุกวันนั่นแหละเออเป็นรอบๆเที่ยงก็มีบ่ายก็มีเย็นก็มีถนัดรอบไหนอยากเล่นรอบไหนก็ลองดูเอาเองแล้วกันอ่าแบบนี้นะก็เกิดใครอยากจะเข้ากลุ่มมาดู Lucky Time มาดูการพูดคุย ใครเล่นอะไรใครเสียอะไรก็มาดูจากในกลุ่มเนี่ยมีประโยชน์กว่านะลุงว่าแล้วก็ยังมีการวางลิงก์ของแอดมินของพวกเราด้วยนะเอ้ยเกมนี้เล่นแบบนี้นะแนวทางแบบนี้ลองตามลองดูได้นะมาไม่เสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวลุงขอพาเข้าไปดูในเกมเลยนะใครอยากจะเข้ากลุ่มแบบนี้ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะก่อนรับชมคลิปให้กำลังใจกันหน่อยเหอะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะมาพามาที่ทุน ห้าพันห้าร้อย บาทเป็นเกมสายซื้อนะ หรือฟื้นความทรงจำเอาตรงๆนะเกมเยอะจริงๆนะลุงก็ไม่ทันนะบางทีนะขอดูแนวทางแป๊บหนึ่งก่อนนะ อ้าววายวายมาพร้อมตัวคูณอารมณ์ประมาณแมวนี่ว่าแมวนี่ว่าทุน ห้าพันห้าร้อย ลุงขอขยับนะในกลุ่มมีคนเล่นได้อยู่นะลองดูว่ารอบจากในกลุ่มที่ลุงตามจะมีการจ่ายเหมือนสมาชิกไหมนะ ขยับทีละนิดไปกันเรื่อยๆนะ หน้ากากโอ้ยเสือโอ้ยดอกนี้มาแพงแม่งเสียดายไม่มีตัวคูณ แต่ก็เป็นปกติแหละเออตัวคูณมาตัวคูณจะมาพร้อมวายเกมนี้คูณสองยังทำงานอยู่ร้อยสามสิบสามคูณสอง สองร้อยหกสิบหกไหมหกสิบเจ็ดนะมีเศษหน่อยหนึ่งนะ ปกติอ่ะของ พี จี ช่วงแรกมาแบบนี้แหละเออช่วงแรกที่ bet ต่ำยังต่ำอยู่นะถ้ามอง bet สามสิบกับทุน ห้าพันห้าร้อย นี่ยังถือว่าต่ำอยู่นะ มาอารมณ์ประมาณนี้แหละจะแบบอือหือเหมือนจะจ่ายดีแต่ตอนนี้ลุ้น scatter กันก่อนแหมอุ้ยยังได้ลุ้นนี่ว่า ยังได้ลุ้นนี่ว่า ตัว เอ ไปยังไปต่อไปต่อ แน่เคแทนที่จะไปลงแถวสอง จริงนะเวลาบางทีลุงนึกอะไรไม่ออกจริงๆนะ ลุงจะเข้ามาหาจากในกลุ่มเนี่ยเออเล่นเกมอะไรดีอย่าลืมว่าวันหนึ่งสล็อตมันหลายค่ายหลายเกมแบบเยอะจึก เยอะจริงๆนะบางคนก็ชอบ พี พี แต่ลุงอ่ะเป็นสาย พี จี นะจะเล่น พี จี เป็นหลักเลยเพราะว่ามันเคยชินแล้วอ่ะเออเวลาเล่นค่ายอื่นนะมัน ดูแล้วบางทีมันหงุดหงิดลูกตาดูไม่คุ้นตานะก็ เล่น พี จี เป็นส่วนมากนะ ส่วนมากก็จะเล่นนี้นะถ้าเกิดมาเห็นสายปั่นนะ ยังเล่นสายปั่นเยอะกว่านะ โอเคเดี๋ยวลุงจะขอเล่นเบ็ดสามสิบสักสามสิบหมุนออโต้ดีกว่าขี้เกียจกด ได้นั่งคุยนั่งดูดีกว่า มาลองดูกันว่าจ่ายยังไงบ้างสิบมานะตัวแพงก็เป็นพวกสิงโตโล่นี่แหละ นี่เนี่ยหน้ากากโอ้ตัวคูณต้องมาดิวะเอ้ยดอกนี้ถ้าตัวคูณมาอย่างสวยวายลงมาหน่อยเว้ยวายลงมาอือหือ อยู่อารมณ์ประมาณเนี้ยเล่นเล่นเกมที่ต้องพึ่งตัวคูณจากตัว วาย ตัวสัญลักษณ์อื่นนะมันก็ต้องอารมณ์ประมาณนี้แหละถ้าไม่ใช่คูณขยับคูณคงที่คูณจากการคำนวณก็ ลุ้นกันอะส่วนมากเป็นค่ายแพ็กเมติกนะซึ่งทำเกมลักษณะนี้นะตัวคูณจะมาพร้อมสัญลักษณ์อื่นอะเออแพ็กเมติกทำบ่อยมาก แล้วก็หัวร้อนกันบ่อยมาก ข้อดีเดียวนะของการมีตัวคูณ ตัวคูณข้างนอกแบบนี้นะคือเวลาเข้าฟรีข้างในอ่ะ มันลุ้นได้จนไม้สุดท้ายนะทุกไม้มีโอกาสแตกนะแต่ถ้าเกิดกรณีเป็นตัวคูณสะสมอ่ะถ้าช่วงแรกไม่มานะก็จบเลยนะไม่ต้องไปลุ้นช่วงท้ายเลยนะแทบจะหมดลุ้นนะหน้ากากลงมาอือหือแบบลุ้นหน้ากากไม่ติดวายมาแล้วนะตัวคูณขยับคูณสอง มารอบเดียวเองเหรอวะ ไปต่อไปต่อ ไหลมาไหลมา โอ้ยดอกนี้วายคูณห้ามาสี่สิบห้ายังไหลอยู่ไม่ สองร้อยกว่านะเออโผล่มามั่งแบบนี้โผล่มามั่งนะ มากันต่อลูกเอมาต่อโอ้โหโล่ไม่ติด โลไม่ติดครบแล้วสามสิบหมุนโอ้ตัวคูณมาอยู่คูณสาม อือหือ เหมือนจะสุดเหมือนจะสุดแต่ยังไม่สุดนะกักกักแบบแกว่งแกว่งยังไงอยู่ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอขยับอีกหนึ่ง bet ยังไม่ซื้อก่อนนะ bet สี่สิบนะสี่สิบห้าสิบหมุนนี่มันเท่าไหร่วะสี่ร้อยแปดร้อยพันสองสองพันบาทกับทุนห้าพันนะลองดูกันว่าห้าสิบหมุนแม่งจะมาลักษณะหน้าตาประมาณไหนนะ bet สี่สิบยังไม่อยากซื้อนะซื้อที่ไรแม่งคอเหี่ยวทุกทีอุ้ยมาสวยดอกนี้ อุ้ยสี่สิบพอดีทุนซื้อเลยเว้ย ตัวคูณมาแล้วคูณสามแต่คำนวณไม่มานะ โอ้โห คูณซะหน้าขนลุกเลยสิบสองบาทได้มาเมื่อตะกี้ เล่นให้สนุกเล่นสายซื้อเวลาปั่นเข้าฟรีได้นี่ฟินนะ ก้าวมา หน้ากากมา อือหือไอตัวนักรบดันไม่ติดมาด้วยนะ ลุ้นเลขสิบดีกว่าแม่ลุ้นของง่ายสุดไม่ติด เอาหน่อยดิประเดิมเช้าๆแบบนี้ขอเกมแรกแบบมีกำไรเหอะ ถ้าเกมแรกมาวันแรกของเกมของเกมแรกของวันนะถ้าเกิด ไม่มีคำนวณว่าไม่ได้นี่ <laughs> วันนั้นนะเล่นยากโอ้ยสี่สิบมา อือหือพอเห็นมาเยอะๆคิดถึงตัวคูณว่ะ นานมาแล้วหน้ากากเสือกูเป็นแถวเลย มารอบเดียวแล้วก็ไปเฉยนะแทนที่จะพาตัวคูณมาด้วย สิบมาเจมาเอาเบาๆมา เออหน้ากากใส่มา เอมาก่อนมาก่อน มาเจมา เจมาเออหน้ากากเสือมา ไหลมาต่อไหลมาต่อสเก็ตตรง scatter มาหน้ากากมาคูณสองขยับต่ออีกนิดนึงไหลมา สี่พันสี่แม่งตามทุนจะหนึ่งโอ้ยหนึ่งพันแล้วดิห้าพันห้าตอนนี้ตามทุนเริ่มเยอะอยู่แม่งอยากได้หน้ากากเสือมาเยอะชิบหายข้างหลังดูมันกองกันดิ โอ้ bet สี่สิบแม่งเล่นแล้วรอบนี้เงียบเว้ย ไม่ค่อยดีด้าไม่ค่อยคึกคักว่ะ วายมาสองตัวเชื่อมมาคูณห้าคูณห้าไหลมาต่อโอ้โหดอกนี้บันเทิงแล้วกูบันเทิงแล้วกูโอ้โหมาแม่หน้ากากเสือมาอีกหน่อยไม่ได้แปดร้อยบาทนะฟื้นกลับมานิดนึงนะโอ้โหโผล่มา แม่งกูเข้าใจว่าห้ากับห้ายี่ห้านะตกลงมันบวกกันลืม <laughs> ไม่เห็นเกมนี้มาวายสองตัวนานนะคิดว่ามันคูณจริงๆนะ เออมาต่อมาต่อ ไหลก่อนไหลก่อน แม่วายเชื่อมไม่ติดมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยของแม่ไม่ลงมานะเออลืมของฟรีไปเลยว่ะไม่ได้ลุ้น scatter มาสักพักอุ้ยดอกนี้ร้อยแปดสิบสี่วายมาอุ้ยดอกนี้อีกสามร้อยแปดสิบสี่ลุ้นต่ออุ้ยมาวายมาวายมาอือหือวายไม่ติดนะ แม่งขอนิดเดียวนี่วายบันเทิงเลยนะดอกเมื่อกี้อ่ะโอ้โหมาอย่างสวย โอ้โห แม่งเสียดายนะเมื่อกี้ถ้าคูณสิบนะแปดพันกว่าเลยนะนั่น โอ้โหแม่งเล่นซะตื่นเต้นเลยชุดเมื่อกี้ สงสัยคงต้องซื้อว่ะแม่งเงียบสงบชิบหาย ยังดีนะโอ้โหดอกนี้เต็มกระดานสวยจัด อ่ะขออีกรอบขออีกรอบขอ bet ห้าสิบสามสิบหมุนนะพันห้านะ อ่ะเทอร์โบเทอร์โบอุ้ยมาแล้วหน้ากากเสือกู ไม่ไม่ต่อไม่ต่อ ไหลมา มึงต้องเข้าฟรีให้มั่งเหรอว่า มันคงจะไม่ใจได้ใจดำตลอดนะอุ้ยสปาร์ตันมา อ่าตัวเคหน้ากากเสือลงมาหน่อยลูกเอ้ยขอหน้ากากเสือขอตัวคูณไม่สอง scatter ไม่พอ เออมันเหมือนกันนะเวลาเล่นไม่ซื้อแม่งไปลุ้นกันข้างนอกเนี่ยวะ scatter ก็ตกน้อยเหลือเกินนะแต่ว่าเช้านี้นะ bet ห้าสิบปล่อยของไหมลูกปล่อยของไหมไม่ติดมาอีกแปดหมุนสุดท้าย อุ้ยดอกนี้ตัวคูณมาด้วยสองร้อยห้าสิบคูณสองใส่มาห้าร้อยแทนที่จะมาคำนวณต่อนะ เอาหน่อยดิวะ scatter ไม่สู้เลยวะ ขออีกสามสิบหมุนหรือว่าซื้อดีวะ ถ้าซื้ออุ้ยสามพันเจ็ดห้าศูนย์ ใจอยากลองอ่ะพอกดเข้ามาแล้วมันพอทุนที่จะซื้อไง bet ห้าสิบด้วย อืมขอลองซื้อนะถ้าเกิดได้ก็คือจบไปเลยถ้าเกิดไม่ได้คือพอนะ แม่งไหนๆก็มานะตัวคูณสองสามห้า โอ้ยคิดผิดคิดถูกว่าอุตส่าห์เล่นข้างนอกสนุกอยู่นะเมื่อกี้ สิบมายังไม่ไหลมา สิบมาดอกนี้อย่างเยอะเก้าเก้ามาโล่ช่องหนึ่ง วายมาโอ้โหไม่ติดวายเชื่อมมา มันจะได้ใช้งานก็ต่อเมื่อวายมีการคำนวณนะโอ้โหตอนนี้เริ่มนิ่ง สะสมก่อนเดียวโอ้โหวายลงมาหน่อยเสือลงมาไม่ติดอีกแล้ว มาโอ้โหยังไม่ติดตัววายลงมาทีโอ้โหแย่แบบนี้ เล่นสนุกอยู่ดีๆเนี่ยเออวายมาสองตัวสะสมมา ห้ามาก่อนคูณห้าเพิ่งมาตั้งต้นโอ้โหเหลืออีกสี่หมุนเพิ่งมาตั้งต้นกัน เพิ่งมาตั้งต้นมากันต่อดอกนี้แปดแล้วคูณแปดอื้อหือไม่ติดวายอีกตัวหนึ่งมานะแปดสิบสองหมุนสุดท้ายมีหนักๆไว้หนึ่งหมุน อือหือโดนเต็มๆเลยอ่ะอุ้ยลุ้นลุ้นของฟรีติดเถอะขอร้องขอร้องคำนวณเถอะ สิบยังไปอยู่สิบยังไปอยู่สิบไปอยู่ สิบไปอยู่มาอีกตัวเหอะ scatter ขอร้องเหอะ รองเท้าติดอยู่แต่ไม่มีวายมาดิ อือหือ จบเลยแบบนี้นะที่ทำกันมานะโอ้โหเสียดายว่ะ โอ้สามพันกว่าจ่ายหกร้อยหกสิบห้า เอาให้จบเลย โอ้โหเสียดายอุตส่าห์เล่นมาตัวคูณมาหน่อยลูกไม่ติดคูณห้ามา ร้อยเออโผล่มาหน่อยนึงยังดี โอ้เสียดายว่ะแบบอือหือคิดว่าจะมีการจงการจ่ายบางที่ bet สามพันนะแม่งลุ้น scatter อุ้ยลุ้น bet ร้อยนี่ว่าเอาหน่อยไหม เคมาอยู่อู้ยังได้ไปอยู่เอาอีกนิดนึง ขออือหือไม่ขอขอไม่เคยได้ชิบหาย ไม่ได้จริงๆ วายเชื่อมมาคูณสองไม่ติดหนึ่งร้อยกว่า จบแล้วล่ะวันนี้ แม่งประเดิมเกมแรกด้วยการแพ้ แพ้เกือบครึ่งหมื่นด้วยโอ้โหเซ็งชิบหาย scatter เฉียวอยู่นั่นแหละเรียบร้อยจบไปนะเช้านี้เดี๋ยวรอเล่น Lucky Time ดีกว่าสักรอบนะเอาเป็นว่าไม่รอดว่ะโอ้โห รอ Lucky Time รอ Lucky Time โอเคไปละบ๊ายบาย